เนี่ยที่ผ่านมาแบบหลายวันนี้คือ ซีจะเครียดมากเลยเพราะว่าแต่ว่าตอนนี้มันผ่านไปหมดแล้วค่ะก็สบายใจแล้วเพราะซีมีสัมมนาไงค่ะเพื่อแบบตัวจบอะค่ะแต่ก็แบบที่ผ่านมาโอ้โหไม่ได้นอนเลยเมื่อวานนี้ก็คือออกจากบ้านตั้งแต่ตี
อืม
3อะแล้วก็กลับมาถึงนี่6 โมงแต่เพื่อพี่ป้านนะทำได้อยู่แล้ว
เหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยค่ะแต่ว่าก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ไงเราเป็นของเราอย่างเงี้ยเนี่ยมีเพลงเงี้ยแบบซีชอบมากเลยแล้วก็ อยากจะให้ฟัง
อืม
นะฟังนะ
ได้เลย
ผีมาพระประแดงไม้มาแหลงมอนเที่ยวเดินลอดซอกซอนเสียจนออกใจเนี่ยทำมองฉับกล
ใครจะคนผู้ใด
น้องนี่มอญหรือไทยดวงใจเชิญบอกมา
แปลกจริงทำอะไรฉันไทยแน่นอน
แต่มีเชื้อชาติมอญหรือไรแก้วตา
ก็มีตามตระกูลที่ไพบูลย์สืบมาเชื้อชาติมนทุกคลาวิญญาเป็นชาติไทย
พอก่อนไหมซี ชุดเท่จังเลยครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะไม่รู้ใครเท่กว่ากันเลยเนี่ย
ยอมเลยจริงๆปั้นนะครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะนาตาลีค่ะ
ครับทำไมถึงอยากทำล่ะ
อันไหนถึงเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็มันก็ได้ประโยชน์นะ คือจริงๆเราไม่ได้ไปช่วยเขาเยอะหรอกเราก็ไปช่วยเขาหยิบของอะไรเงี้ยแบบหยิบพวกของมีค่าอะไรเงี้ยคือกลับแบบหยิบกลับบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีประโยชน์ดีก็ช่วยให้ที่บ้านเราแบบประหยัดของชำไปได้หลายอย่างอะไรเงี้ย
เจอศพอะไรอย่างนี้ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวค่ะแบบมันเหมือนเราอยู่ด้วยสติมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็อยู่ด้วยสติแล้วก็อยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจด้วยเหมือนกัน อืม แล้ว อันนี้คือ ตั้งใจมาทำอะไรคะ
ก็ ที่มารายการนี้เหรอครับก็มาตามหารักแท้ตามหาใครสักคนหนึ่งที่เข้ากับเราได้ นะฮะ อาจจะเป็นนาก็ได้นะ
ใคร
นาไง
จะไปเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ นี่เข้าใจว่ามาประกวดมาแข่งกับเขาเหรอ เธอหนุ่ย ชื่ออะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟัง
ปั้นปั้นครับปั้น
ป้า ตลกขบขันน่ะบ้าแล้วเปล่าใส่ชุดเก็บศพกูก็มาเก็บศพสิวะโอ้ใจแล้วใจแล้ว ตายศพตัวซ่อนน่าจะเป็นศพปุ๋ยแน่ๆเลย เฮ้ยเธอแบบจิตใจแบบผ่องแผ้วนพคุณเลยเบอร์นี้คือคิดว่าแต่งแบบแต่งกายมาแบบเอาใจอย่างนี้หรอหล่อตลกจังเลยอะแบบ ป้อมเวียดมากเลยอะใครชื่ออะไรนะคะปั้นเหรอปั้นเหรอประหลาดมากเลยคือคิดว่าเราใส่ชุดนี้มาเพื่อที่จะมาสร้างความประทับใจแรกอย่างเงี้ยหรอสมมติว่าเป็นแอร์โฮสเตสเราต้องเข็นแบบรถเข็นที่มันมีแบบน้ำส้มแล้วก็มีไวน์ขาวไวน์แดงอย่างงี้มาใครจะทำวะใส่ชุดโปรเจกต์ตึงมาแบบให้ผู้ชายประทับใจอะไรเงี้ยประหลาดอ่ะอันนี้ก็คิดได้เนอะ ค่ะ คือ มีแต่งมาจริงๆเหรอคะ ชุดนี้เลยเหรอคะ อันนั้นเขาก็แข่งจริงเหรอ ไม่แต่ว่าบางครั้งแบบเราทำงานอะไรถ้าเราภูมิใจกับมันอะไรเงี้ยแบบเราจะแต่งตรงไหนก็ได้เฮ้ยอันนี้แบบเราก็ต้องยอมรับในเรื่องของแบบความภูมิใจในเรื่องงานหน้าที่การงานของเขาอะไรเงี้ย หิวเปล่า
อ๋อ เมื่อกี้พี่กินมาแล้ว
กินอีกได้มั้ย
มีอะไรมาให้พี่กินเหรอ
อืม
เฮ้ย
มะพร้าวเนี่ย
ไปเก็บมาจากไหนเนี่ย แล้วพี่จะกินยังไงเนี่ย
เฮ้ยพี่ปานอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เก่งจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
มีหลอดด้วย
ใช่
โห
นี
ครบทุกอ่ย่างเลยนะเนี่ย แบมือซิ
เฮ้ยพี่ปานทำอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ย แล้วยังไงต่ออ่ะ
ล้างหน้าดูไหมดูหน้ามันดูเลอะๆนะ
เฮ้ยบอลอ่ะ คือแบบตอนที่พี่ปั้นเขาแบบให้เราเอาแบบน้ำมะพร้าวล้างหน้าเพราะบอกหน้าเรามันคือแบบเฮ้ยเขาเป็นห่วงเราอ่ะคือเขาแบบเขาก็เป็นคนเก็บรายละเอียดอ่ะเพราะว่าเอ้ยเราหน้ามันเขาก็แบบมีอะไรตรงนั้นที่เป็นของเหลวเขาก็ให้เราแบบเอาไปล้างหน้าคือแบบว่าเขินนะ
อะไร
โอ้ย
อ้าว
โอ้ย
ตลกหลอนไปป่ะ กลัวแล้ว
เดี๋ยวล่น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 ลง
อยู่มาแอบดูพี่ปั้นคุยกันต่อ
เดี๋ยวปุ๋ยล่น
ปีนขึ้นไปได้ไงอ่ะ
อ้าว เอาปุ๋ยคือไปปีนทำอะไรบนนั้นเดี๋ยวก็ตกลงมาหรอก
หนูแค่ชึบดูว่าเขาคุยกันตรงนั้นจริงหรือเปล่า
นัทเชลครับ
ขอบคุณนะคะ
ทิปแท็บครับ คุณยินดี จะรับดอกกุหลาบจากผมไหมครับ
ยินดีค่ะ
คือถามว่าหวังหรือเปล่าแบบแพมว่าทุกคนก็หวังทั้งนั้นแหละค่ะคือตลอดเวลาตรง rose ceremony อ่ะพี่ปั้นเขามองหน้าแพมตลอดแล้วเขาก็แบบเหมือนทำปากขมุบขมิบอะไรเงี้ยค่ะแบบ อะไรสักอย่างนึงอะค่ะแบบ คือก็เดาไม่ถูกจริงๆตรงนั้นน่ะ
ป๋อมแป๋มครับ
วินาทีที่พี่ปั้นเรียกชื่อนี่คือยอมรับเลยว่าแบบงงนิดหน่อยเพราะชื่อเนี่ยเพิ่งเปลี่ยน เดิมไม่ได้ชื่อนี้แต่แบบบางเข้ารายการแล้วก็ต้องเติมให้เป็นสองพยางค์อะไรเงี้ยคือถามว่าดีใจไหมมันดีใจนะคะแต่ว่าแบบเราก็ไม่กล้าจะแบบแสดงอาการเยอะอะ เราก็ผู้หญิงเนี่ยไงพี่จะแบบไปกรีดกราดเยอะมากอะไรเงี้ยดีใจเต้นแรงเต้นกาแบบ มันก็จะไม่งามอะค่ะ
คุณยินดีรับดอกกุหลาบจากผมไหมครับ
ยินดีค่ะ
โหเราตกใจนะ ผมไม่รู้ว่าที่ผมตัดสินใจเลือกเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจผิดพลาดไปหรือเปล่านะครับยิ่งช่วงนี้นี่ปลายฝนต้นหนาวนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาฉีดยาหรือยังนะฮะเขาทำหมันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยค่อนข้างจะกลัวเหมือนกันนะครับก็อาทิตย์หน้าเนี่ย ก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ต่อหรือเปล่า